ราตรีนี้ คุณรู้สึกถึงลมหายใจที่ต้นคอหรือเปล่า ผมมีเรื่องเล่าจะมอบให้เป็นของขวัญก่อนนอน เรื่องของภาพถ่ายเก่า และวิญญาณที่ถูกกักขัง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของผม ชื่อไอ้ทิน มันเป็นนักสะสมของเก่า วันหนึ่ง มันไปเจอภาพถ่ายขาวดำเก่าคร่ำในตลาดมืด เป็นรูปครอบครัว พ่อแม่ลูก ยืนยิ้มให้กล้อง ดูเผินๆก็ไม่มีอะไร แต่ไอ้ทินมันตาดี มันเห็นรอยเปื้อนดำๆที่มุมปากเด็กในรูป เหมือนคราบเลือด คืนแรกที่ไอ้ทินเอารูปกลับบ้าน มันได้ยินเสียงกระซิบ แผ่วเบา เหมือนเสียงเด็กเรียก พ่อ แม่ คืนที่สองเสียงดังขึ้น ชัดเจนขึ้น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคืนที่สามไอ้ทินตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง มันลืมตาแล้วก็ต้องแข็งทื่อ เด็กในรูปยืนอยู่ปลายเตียง ยิ้ม เลือดที่มุมปากไหลย้อย อยากเล่นด้วยกันไหม เด็กถาม ไอ้ทินกรีดร้อง สติแตก วิ่งหนีออกจากบ้าน รุ่งเช้ากลับมา ภาพถ่ายหายไป พร้อมกับไอ้ทิน ไม่มีใครพบมันอีกเลย บางคนบอกว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพถ่าย ถูกกักขังอยู่ในนั้น รอเหยื่อรายต่อไป คุณเคยสังเกตภาพถ่ายเก่าๆที่บ้านบ้างไหม ลองมองดีๆ บางทีคุณอาจจะเห็นรอยยิ้มที่ไม่เป็นมิตรจากใครบางคนที่อยากจะออกมา เรื่องเล่าของผมคืนนี้จบลงแล้ว แต่ความหลอนเพิ่งจะเริ่มต้น ราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันใหม่ในฝันร้าย หรืออาจจะไม่ใช่แค่ในฝัน ใครจะรู้